นี่คือขุนศึกเพียงหนึ่งเดียวที่หาญกล้าขัดพระราชโองการขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เขาคือพระราชมนูญศึกแรก พระราชมนูนำกำลังเพียง สามพัน คน ต้านทัพเชียงใหม่กว่า หมื่นห้าพัน ไม่ยอมถอยแม้ศัตรูมากกว่าหลายเท่า ใช้กลอุบายปล้นค่ายกลางคืน เผาทัพตัดเสบียง จนข้าศึกขวัญหนีดีฟอร์ดถอยกลับไป แต่ที่เด็ดสุดคือศึกใหญ่ หนึ่งหมื่น ปะทะหกหมื่น พระนเรศวรสั่งให้พระราชมนูแกล้งแพ้ เพื่อดึงศัตรูเข้ากับดัก แต่ท่านไม่ยอมถอย พระนเรศวรถึงกับมีรับสั่งว่าถ้ามันไม่ถอยก็ตัดหัวมันมา สุดท้ายพระราชมนูถอยล่อจนสำเร็จศึกนั้นทัพเชียงใหม่แตกย่อยยับพระราชมนูคือขุนศึกที่บ้าบิ่นที่สุดนำทัพหน้าเพียง สองหมื่นห้าพัน ตีแตกเมืองพระตะบอง และบุตรตีเมืองโพธิสัตว์ต่อทันที จนสมเด็จพระนเรศวรต้องเร่งทัพหลวงตาม แต่ไปถึงทีหลังก็พบว่าพระราชมนูตีเมืองแตกแล้ว เพราะความชอบในศึกพระนเรศวรโปรดเกล้าเลื่อนท่านขึ้นเป็น เจ้าพระยาอัครมหาเสนาธิบดี สมุหพระกลาโหม ติดตามทุกสมรภูมิจนถึงยุทธหัตถีอันลือลั่น แต่เมื่อสิ้นองค์พระนเรศวร พระราชมนูเลือกวางดาบลาออกจากราชการออกบวชอุทิศบุญกุศลถวายแด่พระเจ้าอยู่หัว และศัตรูที่ล้มตาย สุดท้ายท่านมรณภาพอย่างสงบในร่มกาสาวพัสตร์ นี่คือเรื่องราวของพระราชมานู ขุนศึกผู้เก่งกาจบ้าบิ่น และซื่อสัตย์จนสิ้นใจ